ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเกม NFT ใหม่ล่าสุดครับที่เปิดตัวออกมาและมีเหรียญโทเค็นเป็นของตัวเองด้วย และเราเนี่ยสามารถนะครับไปซื้อ NFT นะครับในตลาด Marketplace ได้ด้วยเหมือนกันครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปเปิด NFT ในตัวเกมหรือตัวเว็บไซต์นะครับ เราก็สามารถนำ NFT ของเราเนี่ยไปขายโดยใช้แพลตฟอร์มของ Bitget Wallet นั่นเองครับสำหรับ KeekeeWorld เนี่ยมีการทำงานยังไงครับ และก็มีการเล่นยังไง วันนี้ผมจะอธิบายทั้งหมดให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลย ใครดูแล้วเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ในเรื่องของตัวเหรียญนะครับก็เทียบให้กับเพื่อนๆดูแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น BNB นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะเช็คราคาเหรียญครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็น Oracle อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราไม่ต้องห่วงนะฮะค่าเหรียญจะลงจะน้อยมาก เพราะมันมีการใช้จ่ายอยู่ใน community อยู่แล้วครับ เพราะมันมีการซื้อการขายกันอยู่แล้วในเรื่องของเหรียญนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ อันดับแรกครับเรามาดูในตัวเกมกันก่อนครับ ว่าเราจะไปหาเหรียญได้อย่างไรได้บ้างครับ หน้าตาเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราเนี่ยจะเป็นนะครับต้อง connect wallet ตรงนี้ครับ มุมขวานะครับ connect wallet ขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวหน้าเว็บนะครับมันก็จะโหลดนะ มันก็จะขึ้นคำว่า register for นะครับสำหรับ s date นะครับว่าเราเนี่ยจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับถึงจะเล่นเกมนี้ได้ คือเรา connect ตรงนี้เสร็จเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องมาทำการกด register ตรงนี้ครับ เพื่อให้ทำการเชื่อมต่อนะครับกับกระเป๋า wallet ของเรานะ ซึ่งเหรียญ BNB นะครับ เราต้องเตรียมไว้เนี่ยอยู่ประมาณ 0.005 นะครับ ประมาณนี้นะที่เราจะต้องเสียค่ามิ้นนะครับ ตรงนี้นะผมลองมิ้นให้กับเพื่อนดูแล้วนะครับ ตรงนี้พอมันมิ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเลข address account ของเรานะครับ ที่เป็นเลขของ MetaMask นั่นเองครับ เราจำเป็นต้องใช้ MetaMask นะครับทุกคนพอเราใช้ MetaMask เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดของเรานะครับ ข้างล่างเนี่ยว่าเหรียญ BNB เรามีเท่าไหร่ เหรียญ USDT เรามีเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ และทีนี้เนี่ยอันดับต่อมาครับสิ่งที่เราจะต้องทำเราจะต้องไปซื้อ NFT เอาล่ะเริ่มต้นเนี่ยไก่1ตัวนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะ ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ 1 ตัวนะครับ การซื้อ 1 ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่คุ้มอยู่แล้วครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยผมได้เอาข้อมูลและก็คำนวณรายได้ให้กับเพื่อนทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟัง อันดับแรกเราจะต้องมาซื้อในส่วนของ NFT ก่อนครับ มันจะต้องมีลุ้นด้วยว่าจะต้องได้ตัวซ้ำเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาเน้นในการอัพเวลของไก่ ยิ่งเราอัพเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยรายได้ในการที่เราจะเอาไปเล่นเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเราซื้อ 10 ตัวนะครับยิ่งดีเลยนะใครที่มีทุนนะครับ75 ดอลลาร์นะครับโอ้โหได้ 10 ตัวเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ตัวซ้ำแหละ พอเรากด approve นะครับ มันก็จะขึ้นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็น cap เป็น cap อะไรนะครับผมตรงนี้นะ ให้เรากดถัดไปเลยก็ได้นะครับ ถัดไปเลยก็ได้ แล้วก็ให้ยอมหัก จากนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ให้เรากลับมาที่หน้า NFT เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นการ approve เพื่อที่จะเอา address ของเราเนี่ยให้ยอมรับว่าเราจะซื้อ NFT นะครับ เรายังซื้อไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปซื้อเนี่ยก็คือเหรียญนะครับ ตรงนี้นะ เราต้องไปซื้อเหรียญกี้คอยนะครับกิกี้คอยนะ จากเว็บนะครับคูคอยนะอันดับแรกครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บคูคอยครับเหรียญนะครับ352 ล้านนะโอ้โหเยอะจัด 52 ล้านนะครับ แล้วก็จำนวนแสนนะ3แสนนะครับ300,299นะ เราจะใช้ USDT เนี่ยอยู่ประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ เพื่อทำการซื้อเหรียญ อันดับแรกให้เรา approve ก่อนครับทำการ approve เสร็จเนี่ยให้เรากด mint swap อย่างนี้เลยนะครับ กด swap นะครับผมปึ๊บรอจำนวนเหรียญนะครับ ใครที่นะครับยัง add เหรียญสำหรับตัวเหรียญกิกกี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาเลข address ให้นะครับ ว่าเราจะ add เหรียญกิกกี้ตรงนี้ยังไงเนี่ยมาที่คำว่า audit ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะมีโทเค็นนะครับของตัวเหรียญให้เรา add อยู่ครับ ก็อันดับแรกครับ เราจะ add เหรียญกิกกี้ใช่ปะให้เรากด token address ตรงนี้ก็ได้ครับผม แล้วก็กด copy ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่ MetaMask ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะเห็นเหรียญนะ กด approve token อย่างนี้ครับ แล้วก็กดวางอย่างนี้ครับผม มันก็จะกลายเป็นเหรียญกิกกี้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมนี่เรามีเหรียญกิกกี้แล้วครับ เราก็กลับไปที่หน้าเว็บก็ได้ครับเรามีอยู่ 49 ล้านแล้วครับ ตรงนี้นะ 49 ล้านถือว่าพอนะครับ พอเพียงนะ จากนั้นให้เรากดมิ้นตรงนี้ครับ พอมันเกินนะครับจำนวนเหรียญกิกกี้เราเกินเนี่ย มันก็จะสามารถนะครับมิ้นตรงนี้ได้เนาะเราก็กดมิ้นครับผม transfer เรียบร้อยครับ เราก็มี NFT นะครับผม พอเรากดหน้า NFT เนี่ย ตัว NFT ของเราก็จะขึ้นมานะครับ นี่ไง ตัว NFT ของเราขึ้นมาแล้ว เป็นเวล1นะครับ เป็นหัวสีฟ้านะ ชุดสีทองนะครับผม ทีนี้พอเราได้มาเนี่ย เราจะไปทำอะไรบ้างนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือในการอัพเลเวลไก่ของเราครับ ให้เป็นเลเวล3เลเวล4เลเวล5นะครับ ตอนนี้ก็คือมันสุดอยู่ที่เลเวล5นั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยซื้อ NFT แค่ 1 ตัวนะครับ จากนั้นเราเอา NFT ของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบในตลาดนะครับว่าตัว NFT ของเราเนี่ยในตลาดเนี่ยมันมีให้เราซื้อหรือเปล่า NFT ไม่มีวันหมดอายุนะครับ มีแค่เติมน้ำเฉยๆนะครับ มันก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนเกมเนี่ยปิดนะ เอาข้อมูลนะครับ ตรงนี้ได้นะข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นข้อมูล NFT ของเรานะ เป็นชื่อของมันนะครับ Jumper Jungle นะครับ level 1 แล้วก็ Copy ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไป search หาในตลาด Marketplace ครับ ตลาด Marketplace เนี่ยมันจะมีลิงก์อยู่นะครับเพื่อนๆนะ โอเค เสร็จมาแล้วนะครับ นี่ก็คือเขาวางขายอยู่นะปัจจุบันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 ตัวนะครับ ที่เขาวางขายอยู่นะ คือการซื้อขายเนี่ยมันจะเป็น USDT นะครับ เอ้ย มันจะเป็น BNB นะครับ อันดับแรกครับ การที่เราจะไปซื้อ NFT นะครับที่ Bitget Wallet ได้เนี่ย เราต้องเอาเลขกระเป๋านะครับ หรือวลีของเรานะครับ ใครที่ไม่รู้วลีเนี่ยยากเลยนะครับ เราต้องเอาวลีของ MetaMask ของเราเนี่ยมาใส่ใน Bitget นะครับ ตรงนี้นะ ให้เรากด Connect มาก่อนครับ และให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดใส่โคมนะครับ ตรงนี้นะ ให้เราดาวน์โหลดใส่โคมให้เรียบร้อยครับ พอเราดาวน์โหลดใส่โคมหรือว่ามือถือก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบแอปเป็นประมาณนี้ มันก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อให้กับเรานะครับ ในการ create wallet ใหม่หรือ import wallet นะครับ แนะนำว่าให้เรา import wallet เพราะว่าเราจะต้องใช้เลขกระเป๋า MetaMask นะครับของเรานะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า wallet ของเพื่อนๆเนี่ยมีวลีกี่ตัวนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็น hardware wallet มันมี 24 ตัวนะ ก็มากรอกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ค่อยกด confirm นะทุกคน หรือเราจะไป copy private key มาใส่ตรงช่องนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะผมจะกด confirm นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอเรากด confirm เนี่ย กระเป๋าของเรามันจะเชื่อมกันนะครับ ระหว่าง MetaMask ที่เป็นเลขกระเป๋าที่เราเล่นในเกมกับ Bitget นะครับ ก็มันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วก็ start เลยนะครับ 57 นะครับ ดอลลาร์เนาะก็อยู่ประมาณ 0.0345 BNB ครับ กด buy ครับ แล้วเราก็กด confirm นะครับผมปึ๊บ โอเค again นะครับ เรียบร้อยนะแล้วก็เช็คเหรียญเรานะครับ ว่าเหรียญเราเนี่ยโดนหักยังนะครับเราได้ NFT มาเรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่เว็บไซต์ของเราครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ย NFT มันได้เข้ามาหรือยังครับผมมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ตัว NFT เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับเว็บไซต์เองอัตโนมัติ ถ้าเลขกระเป๋า MetaMask ถ้าเราเชื่อมกระเป๋า MetaMask กับเชื่อมกระเป๋า Bitget เข้าด้วยกันครับ NFT พอเราซื้อมามันก็จะเข้ามาเลยนะครับ เอาละครับวิธีการที่เราจะผสมเนี่ยผสมยังไงใช่ไหมให้เรานะครับนำเลขตัวละคร NFT ที่เราอยากจะผสมครับ สมมุติว่าผมอยากผสมตัวนี้เข้ามาตัวนี้นะครับ ให้เราเอาเลขตรงนี้ครับข้างหน้านะ 12463 ครับ เข้ามาแล้วก็กดคำว่า mate ตรงนี้ครับ และจากนั้นนะครับ เอาเลขเนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับผมปึ๊บตรงนี้นะ มันจะทำการอัปเกรดให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็กด mate อย่างนี้ครับปึ๊บมันก็จะ transfer อย่างนี้นะครับผม ถ้าเราเอาเลขที่มันตรงนะครับ ต้องเป็นตัวเดียวกันด้วยอย่างนี้นะ แล้วก็อัปเกรดอย่างนี้ครับปึ๊บ จากนั้นครับเราก็รอนะครับ มันก็จะกลายเป็นเลเวล2ครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อครบหรือเปล่านะเลเวล3ขึ้นนะครับผม มาเรียบร้อยครับ เราไปเช็ค NFT ของเรานะ มันกลายเป็นเลเวล2อย่างเรียบร้อยครับ กลายเป็นเลเวล2อันนี้ก็ทำเงินได้เยอะมากขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการผสมก่อนนะครับ ผมจะผสมให้ได้เป็นเลเวล3ขึ้นนะ ให้ได้นะครับ ผมก็ต้องเอา ตัวเลเวล2กับเลเวล2เนี่ยผสมกันมันถึงจะเป็นเลเวล3ใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมต้องซื้อตัวนี้เนี่ยอีก 2 ตัวครับ มันถึงจะกลายเป็นเลเวล3ให้ได้นะครับผม เอาเรียบร้อยนะครับ ก็รอในส่วนของ MetaMask เนี่ยให้ confirm NFT ของเราเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับอ่ะโอเคโดนหักเรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็ทำการ refresh ในส่วนของตัวเว็บไซต์ครับนี่ก็จะมีข้อความจาก MetaMask ที่ส่งมาว่าเราได้ NFT มาแล้วปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็จะรวมนะครับสำหรับรวมตัวเลขนะ ให้เรา Copy ตัวเลขครับ แล้วก็มารวมกับเลเวล1เหมือนกันปึ๊บแล้วก็กดในตรงนี้ครับนี่เห็นไหมอ่ะเราก็จะได้ตัวเลเวล2เนี่ย2ตัวนะครับ นี่จากนั้นนะครับเราก็จะเอาเลเวล2เนี่ยมาผสมเป็นเลเวล3ครับ เพื่อที่จะไปทำกำไรนะจุดนี้ครับผมปึ๊บโอเค จากนั้นเราก็จะได้เลเวล3แบบเต็มตัวครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่เราจะไปทำเงินครับต่อไปนะ เอาล่ะเราจะไปทำเงินยังไงครับ เริ่มแรกเนี่ยให้เรากดไปที่ Play ครับ เริ่มแรกเราเนี่ยเราจำเป็นต้องไปขุดที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ earn เหรียญ KeeKee Coin ครับ หลังจากหมด cooldown เนี่ยเราถึงจะย้ายมาขุดเหมืองน้ำได้นั่นเองครับ โอเคเนาะเหมืองน้ำเนี่ยจะผลิตเป็น USDT นะครับ จากนั้นนะให้เราเลือกตำแหน่งว่างครับเหมืองไหนที่ว่างให้เรายัด NFT เราลงไปนะ เรามีแค่ 1 ตัวนะครับของผมมีแค่ 1 ตัวเลเวล3ผมก็เลือกนะครับ ตรงนี้5/6เนี่ยว่างอยู่ 1 ที่ครับ กดเข้าไปเลย แล้วจากนั้นครับกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับเพื่อยัด NFT ของเราเข้าไปครับ แล้วก็กด select นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เขาก็จะ transfer นะครับปุ๊บเข้ามานะ และเขาก็จะเรียกหาค่าธรรมเนียมนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ทุกๆการกระทำถ้ามันเกิด error ขึ้น แสดงว่า BNB หรือค่าธรรมเนียมของเราเนี่ยไม่พอนะครับ เราต้องคำนวณตรงนี้ด้วยนะครับ BNB ที่เราจะเสียไปนี่คือค่าเอา NFT ยัดลงเหมืองนะครับ ตรงนี้นะสำคัญครับ ใครที่กดไม่ได้หรือ error ครับ หมายความว่า เหรียญ BNB ในเหรียญ BNB ในกระเป๋าของเราเนี่ยไม่พอครับ โอเคนะครับผม เราก็จะเห็นตัว NFT ของเรานะครับ ตัว NFT ของเราเนี่ยก็คือ 12047 ตรงนี้นะครับ ที่เราได้ยัดเข้าไปเมื่อกี้เนาะเอาละเราไปเช็คก่อนก็ได้ครับเพื่อความชัวร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว NFT ของเราครับ 12407 นะครับ 12047 ตรงนี้ได้ทำการขุดแล้วนะครับ ก็จะมีเวลาบอกเรานะครับ เวลาเนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้เนาะก็จะเห็นจำนวนขุดของเรานะครับ หรือจำนวนน้ำของเราเนี่ยลดลงนะครับ ก็อันนี้ก็คือจำนวนน้ำนะที่เป็นสีฟ้าครับ50ถึงทับ75นะครับ นี่คือจำนวนน้ำทั้งหมดจำนวนน้ำทั้งหมดของเรามี 75 เราก็ได้ทำการขุดไปแล้วนะครับ ก็มีระยะเวลาบอกเราด้วยนะครับ 4 วัน 16 ชั่วโมงนะครับ ที่จะทำการขุดนะ ทีนี้ครับผมจะอธิบายอย่างนี้ให้เพื่อนฟังว่าวิธีการที่เราจะได้รับเหรียญหรือได้รับตัว Geeky Coin นะครับที่เราเอาเข้าไปขุดนะ ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับในตารางนี้เลยง่ายๆเลยนะครับเอาล่ะ เพื่อความเข้าใจของเพื่อนๆง่ายๆครับของผมเนี่ยเลเวล3นะครับผมจะไฮไลท์ไว้นะครับเราจะมีน้ำนะครับอยู่75เห็นไหม75มิลลิลิตรนะครับใช้ได้3รอบงั้นก็แสดงว่าใช้ได้3รอบเนี่ยรอบละ25นะครับรอบละ25มิลลิลิตรนะเพื่อนๆนะเข้าใจเนาะรอบละ25มิลลิลิตรที่เราจะเสียเข้าไปนะครับต่อ1รอบฉะนั้นแล้วนะครับถ้า3รอบนะเราจะได้รายได้เนี่ยรอบละ8ดอลลาร์ครับ8ดอลลาร์หรือเป็นตีเป็นจำนวนเงินจำนวนเหรียญก็ได้นะครับตีเป็นจำนวนเหรียญนะ8ดอลลาร์นะครับหรือ Geeky Coin นะ8ดอลลาร์เนี่ยถามว่าเราขุดได้3รอบนะครับเราถึงจะเติมน้ำเข้าไปใหม่เนาะ3รอบครับเราคำนวณครับ8คูณ3ครับเท่ากับ24ครับทีนี้เราต้องเติมน้ำใช่ปะ เราต้องเติมน้ำครั้งละ25มิลลิลิตรครับในการขุดต่อรอบนะครับการเติมน้ำเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องไปซื้อน้ำให้กับ NFT ของเราด้วยครับครั้งละ 2.5 ดอลลาร์ครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องลบ 7.5 ดอลลาร์ครับคือน้ำ3รอบครับลบ 7.5 ดอลลาร์นะรวมกำไรทุกอย่างนะครับใน 4.8 วันที่เราจะได้ก็คือ 16.5 ดอลลาร์ครับโอเคไหมครับถ้าสมมุติว่าเราจะทำรายได้นะครับ เราอยากจะทำเลเวล3เนี่ย10ตัวสมมุติว่าเราลงทุนก้อนแรกนะครับก็จะได้วันละ 3.4 ดอลลาร์นะครับนี่คือ1ตัวนะเลเวล3ถ้าสมมุติว่า10ตัวตีไปครับก็คือได้วันละ 34.375 ดอลลาร์ครับโอเคไหมครับเพื่อนๆพอจะ get ไหมอันนี้ก็คือการทำรายได้นะครับของตัว Geeky หรือตัว NFT ที่เราจะเอามาขุดเหมืองนะถ้าเรานะครับหมด cooldown ตรงนี้ลง 4.8 วันนะครับเราอยากจะไปเติมน้ำและเราอยากจะไปขุดในเหมืองน้ำเพื่อขุดเหรียญ USDT ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะเราค่อยเอามาลงนะครับถ้าเรานะครับอยากจะซื้อ land นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ครับมันก็จะมี2 land ให้เราซื้อครับ land น้ำกับ land ขุดเหรียญ Geeky ครับนี่เราก็ติ๊กเข้าไปเลยนะแล้วก็ไปเลือกหาได้ครับราคาขั้นต่ำเนี่ยก็มีนะครับราคาขั้นต่ำก็จะอยู่ประมาณ27ดอลลาร์นะครับ 27.3 ดอลลาร์นะรายได้เนี่ยก็จะแบ่งเหมือนกันเลยกับตัวละคร NFT ครับแต่ข้อดีของเหมืองขุดเนี่ย ของ land ขุดเนี่ยจะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเล่นนะครับก็คือปล่อยกินยาวๆกินดอกเบี้ยนะครับก็ราคาขั้นต่ำ25ดอลลาร์เองนะครับ land น้ำเนี่ย land น้ำก็จะมี รายละเอียดประมาณนี้นะครับ supply เนี่ย generate นะครับวันละ5มิลลิลิตรนะครับที่จะให้คนขุดได้นะวันละ5มิลลิลิตร ทั้งหมดเนี่ย capacity ก็คือ 50 มิลลิลิตรครับทั้งหมดน้ำที่มีนะรายได้เนี่ยก็จะได้ 10% นะครับ USDT ที่ earn ได้ สำหรับคนที่มาเช่าเรานะครับและนะครับเราก็จะเสียค่า fee อยู่ 2% ครับเห็นไหมก็จะมีทั้งระบบ burn และก็ระบบ earn นะครับเกมนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในระยะยาวมากๆนะครับเกมนี้นะสำหรับเกม NFT และต่อมาครับถ้าใครอยากจะ staking สมมุติว่าเหรียญผมมันเหลือนะครับเหรียญกิกกี้นะมันเหลือนะผมอยากจะเอามา staking นะครับตรงนี้เหรียญกิกกี้ผมมันเหลือนะผมอยากจะเอามา staking นะครับได้นะผมเหลืออยู่ประมาณ294 ล้านนะครับผมมีนะทั้งหมดนะโอเคครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถเช็คเข้าไปที่ staking ได้เหมือนกันครับเห็นไหมผมก็ได้ทำการ staking เรียบร้อยแล้วครับตัวเลขเนี่ยมันเป็นแบบ real time เลยนะเห็นไหมครับแป๊บเดียวเนี่ยมีตัว BNB ขึ้นมาแล้ว มันก็จะเป็น real time เลยครับก็จะบอกจำนวนเราทั้งหมดนะว่าเรา staking เข้าไปอยู่เท่าไหร่นะครับนี่มีคน staking ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 9,000 ดอลลาร์นะครับโอ้โหเยอะมากเลยตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอธิบายทั้งหมดเนี่ยใครไม่เข้าใจยังไงครับอย่าลืมเข้าไปที่กลุ่ม Discord กลุ่มไลน์นะครับกลุ่ม Telegram พวกเราเนี่ยมีการพูดคุยปรึกษากันในเรื่องตัวเหรียญทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ